ตอนนี้ผมอยู่ที่ อาคารมินเรสซิเดนต์นะครับ อยู่ที่ ซอย วัดด่านสำโรงหนึ่งนะครับ สิ่งที่มาทำอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นการทำระบบบริการ WiFi ในอาคารนะครับ แต่ว่า เป็นการบริการ WiFi แบบ ไม่ใช้โครงข่ายสายแลน นะก็คือใช้โครงข่ายสายไฟเบอร์ออปติกล้วนๆเลยนะครับ จากเดิมที่เราจะต้องใช้ สายแลน เดินจากตัวเราเตอร์หลักนะครับ ตัวเราเตอร์หลักเนี่ยไปหาตัว Access Point นะครับ แล้วก็จะต้องไปวาง Switch Hub ไว้ตรงกลางนะ แต่ว่าในระบบที่ผมทำตอนนี้ก็คือเป็นโครงข่ายไฟเบอร์ออปติก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น จะไม่มีตัวจะไม่มีการแปลงสัญญาณนะครับ ก็คือไม่มีการใช้ Media Converter จะใช้ระบบที่เรียกว่า PON FTTX นะครับ ซึ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ผมจะมีตัว ตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัว โอ แอล ที โอ แอล ที แบบสอง พอน แล้วก็มีตัว MikroTik ที่เป็นตัวเราเตอร์หลักที่ใช้ในการ ออก user ออกคูปอง ในการใช้งานอินเทอร์เน็ตภายในอาคาร นะ อาจจะได้ยินเสียง ช่างทำงานอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมให้ดูที่ห้องควบคุมหลักก่อน ที่ห้องควบคุมหลักเนี่ยก็จะมีแค่อุปกรณ์สองตัวนี้นะครับ แล้วก็เราจะใช้ตัว splitter splitter อ๋อ splitter ไม่ได้ใช้ เพราะว่า เราใช้ทั้งสอง PON นะ โดยแบ่งเป็น PON ที่หนึ่งเนี่ย PON ที่หนึ่งผมก็จะส่งไปควบคุมชั้น หนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม แล้วก็ PON ที่สองเนี่ยใช้ควบคุมชั้นสี่กับชั้นห้า นะครับ ซึ่งตัว โอ แอล ที มันมีสอง PON ก็เลยใช้ให้มันหมดนะครับ คือให้ใช้ใช้หมดทั้งสอง PON แต่จริงๆแล้วเราจะใช้แค่ PON เดียวก็ได้นะครับ ที่ควบคุมทั้งอาคาร นะครับ อันนี้ในส่วนของตัวควบคุมหลักที่อยู่ที่ ห้อง ห้อง control หรือห้องควบคุมนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นออฟฟิศของของอาคาร นะเพราะฉะนั้นโครงข่ายกลางที่เราใช้เนี่ยผมจะใช้ splitter แทน switch hub เพราะฉะนั้นการใช้ splitter เนี่ยมันก็จะลดปัญหาเรื่องของไฟฟ้านะครับ ทั้งความปลอดภัยแล้วก็ทั้ง ค่าไฟฟ้าที่จะเกิดขึ้นจากการใช้งานในระบบ ค่าไฟฟ้าก็จะลด ในระบบโครงข่ายส่วนกลางออกไป ก็จะไปเหลือแค่อุปกรณ์ปลายทางก็คือตัว Access Point ที่ยังต้องใช้ไฟฟ้าอยู่นะครับ ส่วนสายนะครับในอาคารนี้อันนี้มันจะเห็นผลได้ชัดเจนเลยก็คือว่า สายเนี่ยจากที่เราจะต้องใช้สาย แลน Cat ห้า อี หรือว่า Cat หก ที่จะต้อง เดินเชื่อมต่อระหว่างตัวเราเตอร์ไปยัง Switch Hub จาก Switch Hub ไปยังตัว Access Point กลายเป็นสายไฟเบอร์สองคออ่ะโทษกลายเป็นสายไฟเบอร์หนึ่งคอ นะครับ นั้นราคาสายเนี่ยมันจะแตกต่างกันชัดเจน เพราะว่าสายไฟเบอร์เนี่ยราคาเมตรละประมาณ สอง บาท สาม บาทเท่านั้นเอง แต่สาย แคท ห้า อี หรือ แคท หก เนี่ยยังอย่างน้อยก็ต้องมี สิบ บาทขึ้นไป นะครับ หรืออาจจะ สิบ สิบห้า สิบหก ไปเลยนะครับ นะฮะอีกทั้งโครงข่ายระบบ PON ที่ผมทำอยู่ตอนนี้เนี่ยที่เป็นไฟเบอร์เนี่ยนะครับ มันจะรองรับการใช้งานในอนาคตอันใกล้นี้จริงๆ ก็วันนี้ก็ใช้ใช้อยู่แล้วนะครับ ก็คือระบบ WiFi หก นะซึ่งมือถือหลายค่ายหลายยี่ห้อเนี่ยตอนนี้ก็มีระบบ WiFi หก มาอยู่ในตัวมือถือแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ตอนนี้เยอะนะครับ ลอง search ดูในอินเทอร์เน็ตมีเยอะมีแทบจะทุกยี่ห้อแล้วโน้ตบุ๊กใหม่ๆ ตอนนี้ก็มี WiFi หก หมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด อาคารที่ต้องการจะมีระบบ นะครับบริการอินเทอร์เน็ตภายในอาคารแบบ WiFi นะครับ แล้วก็รองรับการใช้งาน WiFi หก ทั้งวันนี้แล้วก็อนาคตอันใกล้เนี่ยซึ่งอีก ซึ่งจริงๆก็คือจริงๆก็บอกได้ว่าวันนี้แหละนะครับ วันนี้ WiFi หก มันใช้แล้ว นะ อาคารที่ใช้ระบบ WiFi เดิม ใช้สายแลนเดิม ปัญหาเดิมมันก็จะต้องแก้กันไป แต่ถ้าต้องการให้มันหายขาดนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ระบบไฟเบอร์ออปติก เพื่อที่จะได้นำสัญญาณได้มากขึ้น ตัวอุปกรณ์ Access Point ที่เป็น WiFi หก ก็จะมีคุณสมบัติในการใช้งานมากขึ้น แน่นอนก็คือความเร็วในการใช้งานก็มากขึ้น การบริการความเร็วก็มากขึ้น เมื่อบริการความเร็วได้มากขึ้น คุณก็ได้เงินมากขึ้นนะครับ อันนี้ง่าย ๆเลยนะครับ แล้วตัวอุปกรณ์ก็สามารถที่จะรองรับการใช้งานแบบ concurrent ได้มากขึ้น เนื่องจากว่ามันมีแถบกว้างความถี่มากขึ้นทุกอย่างมันจะดีขึ้นหมด นะครับ เพราะฉะนั้น เพื่อนช่างที่ยังไม่ทราบว่าจะต้องเริ่มต้นทำยังไงกับระบบบริการ WiFi แบบแบบไฟเบอร์ออปติกนะครับ ผมก็มีให้เปิดฝึกอบรมนะครับในหน่วยงานราชการ ว่ากันด้วยเรื่องระบบนี้เลยโดยเฉพาะนะครับ เรื่องโครงข่าย WiFi ในอาคารแบบไฟเบอร์ออปติกนะครับ ก็ติดตามได้บนหน้า Facebook นะครับ นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ